G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งครับ OverclockZoneTV ซีซั่นที่ 2 วันนี้อยู่กับผมตั้มครับ กับ notebook ที่อยู่ข้างๆผมครับ เป็น notebook จากทาง ASUS นะครับ ตัวนี้นะฮะ มาในชื่อรุ่นว่า X555D แค่ชื่อก็ขำแล้ว ตัวนี้ฮะ ใช้ CPU จากทาง AMD เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบ AMD นะฮะ ด้วยขนาดของหน้าจอเนี่ยฮะ มีขนาด 15.6 นิ้ว ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ notebook ทั่วๆไป แรมให้มาถึง8 กิกครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันน่าสนใจยังไง แกะกล่องดูเลยดีกว่าครับ เปิดกล่องกันเลยครับ พอเปิดกล่องมาแล้วก็จะเจอกับเจ้า notebook ตัวนี้เลย ห่ออยู่ตรงนี้มือเปิดมาด้านในครับ ก็จะเจอ warranty card สำหรับ warranty ต่างๆนะครับ manual ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น CD driver แล้วก็ manual นะครับอยู่ในนี้ สายไฟที่ให้มาครับก็จะมีสายไฟ AC source แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ มีอะไรอีกไหม หมดแล้ว ทีนี้มาดูตัวเครื่องกันต่อดีกว่าครับ มาดูฝาด้านหน้าครับ ฝาด้านหน้าเนี่ยเขาจะออกลายเป็นวงกลมวงกลม จะเป็นวัสดุผิวสักๆนะครับ เวลารูดก็จะมีเสียงเนี่ยนะฮะ ก็ดีครับ เวลาเราจับเนี่ยสัมผัสมันรอยนิ้วมือจะไม่ติดง่าย แล้วก็จะมีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลางครับ สีเงินสวยงาม ด้านข้างของตัวเครื่องครับ เริ่มจากด้านตัวแรกเลย จะเป็นไฟ DC source ครับสำหรับไฟเข้าเครื่อง ถัดไปครับก็เป็น RJ45 สำหรับสายแลนครับ เปิดออกมาได้ ถัดไปก็จะเป็น D sub 15 pin ครับสำหรับไว้ต่อหน้าจอ ข้างๆเลยก็จะเป็นช่อง HDMI ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว USB 3 ครับ ต่อมาจะมีให้ทั้งหมด 2 พอร์ต ต่อไปก็เป็น Kensington Lock ครับ ถัดมาอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบ Memory Card ต่างๆ ต่อไปครับจะเป็นรูหูฟัง 3.5 pin แล้วก็ไมโครโฟนอยู่ในรูเดียวกันครับ ข้างๆเลยก็จะมี USB 2.0 มีให้ทั้งหมด 1 พอร์ตครับ ต่อไปครับก็จะเป็น DVD ครับได DVD ด้านล่างของตัวเครื่องครับ จะเป็นด้านแบบปิดเรียบทั้งหมดเลย จะมีช่องสำหรับคนอัปเกรดนะครับ ก็จะมีแรม ก็สามารถแกะได้โดยง่ายครับ แกะออกมาก็จะเจอแรมเลย แรมที่ให้มาสล็อตที่ให้มานะครับ ก็จะมี 1 แถวเท่านั้น ใส่มาแล้วครับ4 GB แล้วก็จะมี onboard 4 GB ครับ ส่วนต่อไปครับก็เป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะเป็น built-in ครับ จะมีความจุก็คือ 2 เซลล์ 37 วัตต์ต่อชั่วโมง แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ครับที่ให้มาอยู่ข้างในนี่ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ที่ 5,400 รอบครับ น้ำหนักโดยรวมของเจ้า notebook ตัวนี้นะครับก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่เฉลี่ย2กิโล80 กรัมครับ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับเริ่มจากด้านบนเลยก็จะมีรูหูฟังแล้วก็ไฟสถานะของกล้องแล้วก็จะเป็นตัวกล้องครับ ยางกันกระแทกที่ให้มาครับจะมีทั้งหมด6จุดด้วยกันก็คือ1 2 3 4 5 6นะครับ อยู่รอบจอเลยหน้าจอครับมีขนาด 15.6 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 1366 x 768 ครับด้านล่างก็จะเขียนโลโก้จากทาง ASUS เป็นสีเงินนะครับผม มาต่อกันในส่วนของคีย์บอร์ดครับ ด้านบนครับซ้ายบนเลยก็จะเป็นปุ่ม power on off จะอยู่ตรงนี้ทางด้านขวามือครับจะมีโลโก้ Sonic Master ก็คือเป็นเทคโนโลยีเสียงจากทาง ASUS เลย ต่อมาครับก็จะเป็นพื้นผิวด้านล่าง keypad ต่างๆนะครับพื้นผิว keypad ต่างๆเนี่ยจะเป็นสีเงินแล้วก็จะสักๆหน่อย ไม่สักจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ลื่นจนเกินไปคือเวลาเราใช้งานก็จะพอดีมือไม่หลุดไปไหนนะครับ ด้านล่างครับลงมาก็จะเป็นพื้นผิวโลหะลื่นๆนะฮะวางมือสบายๆตรงนี้เลย ก็จะมีโลโก้จากทาง AMD A10 อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีโลโก้จากทางการ์ดจอเป็น Radeon R5 M320 อยู่ตรงนี้ มาดูในส่วนของด้านล่างขวามือครับก็จะเป็นไฟสถานะต่างๆของตัวเครื่องก็จะมีไฟ power on off นะครับแล้วก็ไฟสถานะของแบตเตอรี่ไฟสถานะของฮาร์ดดิสก์แล้วก็โหมด Airplane Mode ครับ ตรงนี้เนี่ยครับจะดูลำบากหน่อยเพราะว่า ไฟเนี่ยเขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอากล้องลงไปให้ดูนะฮะ ไฟสถานะต่างๆที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็คือเนี่ยผมต้องลงมาให้ดูเนื่องจากว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่สามารถมองจากด้านบน top view ลงไปได้เลยไม่เห็นไฟสถานะเลยเวลาเราจะดูไฟสถานะต้องเอียงลงมาดูตรงนี้ก็ถือว่าลำบากนิดนึงนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าลำโพงอยู่ตรงไหนสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะลำโพงจากที่ผมลองฟังดูนะครับเขาเสียงเขาจะออกมาทางด้านล่างแล้วก็กระจายไปทั่วก็คือว่าฟังเสียงเนี่ยมันโอเคเลย ถือว่าทำได้ดีมากเสียงตรงที่ออกหนักๆครับจะอยู่ในช่วงโซนนี้นะฮะที่ผมเอาพยายามเอาหูฟังดูนะฮะเสียงเขาจะออกมาโซนนี้หนักที่สุด heatsink ครับที่ผมยังไม่พูดถึง ระบายความร้อนตรงไหนระบายความร้อนตรงด้านหลังตรงนี้นะฮะโซนกลางๆตรงนี้จะมีครีบระบายความร้อนพ่นออกไปด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ benchmark กันนะครับเรามาทบทวนสเปคกันอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็น CPU AMD A10 8700P นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะมี CPU ทั้งหมด4หัวส่วน GPU ครับจะมี6หัวด้วยกัน การ์ดจอครับก็จะเป็น AMD R5 M320 นะครับแต่ว่าตัว GPU Z เนี่ยมองเห็นเป็น R6340 ทีนี้ครับเรามาทำการ benchmark กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่เรา benchmark นะครับในโปรแกรม 3D Mark ก็ได้คะแนนออกมาดังนี้ครับ Ice Storm ครับอยู่ที่ 998 ขึ้นมาครับจะเป็น Cloudgate ก็จะได้คะแนน 4,489 คะแนนนะครับ ขึ้นไปครับก็จะเป็น Sky River จะได้คะแนน 3,993 คะแนน ส่วน Fire Strike ครับได้ 1,045 คะแนนครับ มาต่อกันที่โปรแกรม Benchmark อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น PC Mark 8 นะครับ วันนี้เราจะมา Benchmark ในโหมดของ Home นะครับ มาดูคะแนนกันดีกว่าครับว่าจะได้เท่าไหร่ คะแนน Benchmark ออกมาแล้วนะครับของสำหรับ PC Mark 8 นะครับ จะได้คะแนนทั้งหมด 2,430 คะแนนครับ ทีนี้เรามา Benchmark เกมกันต่อนะครับ เกมที่จะมา Benchmark ในครั้งนี้จะเป็นเกม Final Fantasy 14 ค่า preset ที่ตั้งไว้ครับจะเป็น Standard Laptop นะครับที่ความละเอียด 1366คูณ768 ครับ เป็น default ของค่า preset Standard Laptop เลย มาดูกันดีกว่าครับว่าจะทำคะแนนได้ขนาดไหน มาดูคะแนน benchmark ของ Final Fantasy นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นครับ 2,285 คะแนน เรามา benchmark กันอีกเกมหนึ่งครับ เกมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นเกม GTA นะครับ การ setting ต่างๆ ที่เราจะ benchmark กันนะครับ ก็คือเป็นความละเอียด 1366คูณ768 ที่ full screen นะครับ การ setting ต่างๆครับ อย่างที่เห็นเลยจะปรับเป็น normal ทั้งหมดนะฮะ มาดูกันดีกว่าครับว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ frame rate จะอยู่เท่าไหร่ครับ frame rate ครับอย่างที่เห็นครับ ก็จะอยู่ที่ 20 กว่า 25 เมื่อกี้เห็นมี 27 มาเหมือนกัน มาดูฉากนี้กันนะครับ ก็คือฉากน้ำซึ่งใช้ทรัพยากรเครื่องสูงเหมือนกัน มาดูกันครับว่า frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ 25 ประมาณนี้ ต่อมาด้วยฉากขับเครื่องบินครับ ดู frame rate กันเอาเลยครับ frame rate อย่างที่เห็นนะฮะ มีกระตุกบ้างเมื่อกี้นะครับ มีกระตุกอีกแล้ว ถือว่าก็ยังพอเล่นได้ครับสำหรับเกม GTA อาจจะมีกระตุกบ้าง ก็ต้องทนกันต่อไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า notebook จากทาง ASUS ตัวนี้นะครับ X555D แหมแค่ชื่อก็ขำแล้วคนที่พกไปนี่ไปไหนมาไหนคงขำไปเรื่อยๆเลยนะฮะ คนที่สนใจตัวนี้อยู่ถามว่าเหมาะกับใครกำลังมองหา notebook อยู่ราคาไม่เกิน 20,000 ตัวนี้น่าสนใจครับ ก็คือเอาไปใช้สำหรับทำงานได้เล่นเกมได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าคงไม่เหมาะสำหรับคนที่เน้นไปทางเล่นเกมเพราะว่า frame rate อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับอาจจะไม่สูงมากก็คือไม่เหมาะกับคนที่เล่นเกมหนักๆแน่นอน การใช้งานทั่วๆไปถือว่าทำได้ดีครับฮาร์ดดิสก์มีมาให้ถึง1 เทราไบต์ก็สามารถใช้งานได้สบายๆแรมก็ให้มาถึง8 กิกะไบต์ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากครับ คนที่สนใจครับ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 19,990 บาท ขาดอีก 10 บาท 20,000 พกไป 20,000 มีทอนแน่นอน นะฮะวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ASUS Tech ประเทศไทยมากนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว ASUS ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ทุกคนต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ